สวัสดีพี่น้อง ยามมื้อแลงบรรยากาศยามแลงๆเด้อ สี่โมงครึ่งตอนแลง มีหยังถ่ายบรรยากาศ ยามแลง พี่ให้น้องเบิ่งรอบๆข้างๆบ้าน ไปนำกัน อย่าเผาเปิดเผานายแม่หมอนเด้ออย่าเผาเบื่อเด้ออยู่ข้างๆแม่หมอนนี่เด้อ เบิ่งในบางหน้าแม่หมอนนี่หลายลูกเลยนี่เห็นบ่ดกดก กำลังเป็นเป็นลายดีปีนี้ ปีนี้เป็นลายกว่าปีกาย อืม อืม สะออนบ่พี่น้อง สิบริซื้อบางนาวกินอะไรบาดนี้ ต้นนี่กำลังดอกหลายเลยนี่ กำลังดอก งามงาม ฝุ่นธรรมชาติใส่ฝุ่นธรรมชาติบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยัง ใส่ฝุ่นธรรมชาติใส่ขี้งัวเด้แม่มอนใส่ฝุ่นขี้งัว นี่ต้นนี่ก็ หมากหลายคือกันนี่ ดกสองต้นเลยดก โอ้ยหมกม่วงแม่มอนหล่นหมดสองหน่วยละ หล่นอันนี้สร้างผลหล่นเนาะยังสามลูก อ่ะหล่นสองหน่วยในขี้ดินเห็นปะอ่ะ โอ้ยมะม่วงซ้ำมาหล่นบัดนี้ กาดข้างบ้าน เขาไปเบิ่งคิงเพิ่นเฮ็ดอีหยังทางใน ตอนแรกเพิ่นบ่ได้ไปโรงเรียน เพิ่นบ่ได้ไปโรงเรียนเพิ่นก็สิได้อนามัย เฮือนเนาะอันใดมันหกมันหยังเพิ่นก็สิเก็บสิเมียน เขาไปเบิ่งนำกันพี่น้อง เฮ้ยเป็ดก็ได้เต็มอยู่ตาราง เจ็ดตัว ตัวแปดเท้าแลมโบกินพี่น้องเอ้ยไปตาเสียดายเป็ดตัวนั้นนะ เท้าแลมโบไปกิน กินหอดเป็ดได้ดื้อดื้อ กำลังเป็นตาแพงกำลังงามเป็ดก็ได้ เด้ขิงอนามัย อนามัยตะลุมตะลางอนามัยเฮือน
สบายดีป่าลุง มื้อนี้ขีงอนามัยอันเฮือนเด้อพี่น้องเด้อ หกหลายแหละบ่ได้ ค่อย บ่ค่อยเฮ็ดปานใดมื้อนี้มื้อว่างอะสิเฮ็ดแหละ เฮ็ดได้จ้า
บ่มีเวลาไปแต่โรงเรียน
มือดูแหละ
มื้อนี้พักโรงเรียนเพิ่นก็เลยอนามัย
ว่าสิเอาปึ้มไปส่งอาจารย์
เฮือน
เฮียนบ่ไปแล้ววะ มื้ออื่นถึงเอาไปส่งปึ้มเฮียน
ปึ้มเฮียน เออเจ้าเจ้าเสาปึ้มเพิ่นเฮียนเห็นบ่
แม่น
อ๋อ เอาบ่ทันได้เซ็งแล้วคือว่าสิเอาไปส่ง
จักแม่อาจารย์บอกนะมัน
บ่ทันได้เซ็งเลย
ท้ายทิศนี้บ่ต้องมีชิดส่งวะ ต้องมื้ออื่น
เออ มื้ออื่นเจ้าก็ถือไปส่ง อันมือได้สุเจ้าสิเซ็งนี่
ยังโมโหเลยยังมีการ แจ้งยังมาเลย
เซ็งบัดนี้ก็พักเลยแล้วสุเจ้าก็พักยาวเลยเลยนี่คันเซ็งอีกบัดนี้นี่
สามเดือน
พักสามเดือนเลยแล้วพี่น้อง วันที่หนึ่งเดือนหกก็คือพัก แล้วก็วันที่หนึ่งเดือนเก้าพอแล้วเข่าบัดนี้พักยาวสามเดือนเลย นี่แหละ
เป็นคนมาอนามัยเฮือน
อนามัยถุงก็ขยะค้นออกแต่ตู้ได้นี่ <laughs>
มาเขี่ยมันก็
มีแต่ขี้เหงื่อจักอีหยังอยู่ในตู้นี่แหละนี่สิให้เบิ่ง นี่เก็บออกจากตู้อันนี้แหละนี่
แกไม่เหมาะไม่มุ่งอะไร
จ้ายังสมปิยัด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 เข้านี่หมดนี่ยังก็ได้มื้อนี้คิงก็เลยเก็บอนามัยซะมื้อนี้ฮะ <laughs> น้ำแม่มอนสิซื้อไว้หลายๆตุกแบบนี้แหละน้ำกินน้ำดื่มนะ เพื่อว่าเขาสิมาก็ดนเนาะเทื่อหนึ่งสองอาทิตย์หรือสามอาทิตย์
แพง
มาเทื่อหนึ่งแม่มอนสิซื้อไว้เป็นสิบตุก น้ำดื่มนะมีน้ำลมมาแล้วก็น้ำห่วงเข่าแล้วก็น้ำอิหยังตัวนี้เอาใหม่มื้อเช้านี่ อิหยังก็ใส่วะนี่ซื้อเพิ่นนี่ เออใส่ไปเบิ่ง
แค่สะอาด
ใส่สะอาดบ่เบิ่งนี่เบิ่ง นี่ น้ำใส่สะอาดตัวนี้ มีน้ำลมมาแล้วก็น้ำห่วงเข่าแม่มอนเอา น้ำลมมาหั่นตุกหนึ่งเจ็ดพันกีบพี่น้อง น้ำห่วงเขาแล้วก็หาพันน้ำใส่สะอาดนี่ก็หาพันเอามื้อเช้านี่
ขาวอุ่นบ่ โอเคหนึ่งขาวเลย
บ่บ่อุ่นก็ได้เดี๋ยวแม่แม่บ่กินข้าวเหนียวก็แม่ซื้อของข้าวเจ้า
เขาเจ้ากินบ่
อันนี้ก็เงี้ยวนางลาเพิ่นเอามาให้ ยังบ่ทันได้แกะสอบนี่ยังบ่ได้แกะ แกะแล้วก็สิตากตัวนี้ก็แกะแล้วแล้ว เดี๋ยวแม่มันสิตากแดด เอาไว้ยัด หมอน
ต้องเอาห่อ
ยัดหมอนไว้ยัดหมอนนางลาเพิ่นเอามาให้อันนี้นะ มีอยู่สองศอก ขิงเพิ่นแกะแกะสอบนี้แล้ว ยังสอบนี้บ่ทันได้แกะ
ไม่แกะครับ
เดี๋ยวสิแกะอยู่
ค่อยก่อนเหือนตัวมาลูก
อันนี้ห้องนอนเฒ่าคิงเด้อห้องนอนนางคิงอันนี้นะ
หากระเมียนแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ผักเครื่องข้างในข้างตู้
ห้องนอนนางคิงเนี่ยเสื้อผ้าเพิ่นก็ห้อยไว้นี่แหละนี่ เป็นระบบระเบียบ ห้องนอนยิ่งโสด <laughs> นางคิง <laughs> เวียกเพิ่นยามมื้อแลงกะ ล้างถ้วย นี่ยังบ่ได้นึ่งข้าว
มาชิอุ่นขาว
นึ่งข้าวอุ่นข้าวยามมื้อแลงอุ่นข้าวเย็น แล้วก็เขาสิล้างถ้วยนี่แหละเวียกเพิ่น อนามัยนั่นนี่แหละนี่
มาเห็ดคนเดียว ตกน้ำมันก่อน
ต้องไว้น้ำมันนะ นี่แหละถ้วยเพิ่นกองกองอยู่นี่เป็นของ งานขิงหมดแหละนี่ <laughs> แต่ละมื้อ ออกมาข้างนอก มาเบิ่งกล้วยแม่หมอนใหญ่ส่ำใดเลย นานสุกอีหลีกล้วยก็ได้ อืม เด้ โอ้ยขวัญอันนั้นเพิ่นหล่นแล้วก็แสดงว่าเพิ่นสิแก่เพิ่นสิเหลืองแล้วได้ดิเนาะ อันนั้นเพิ่นหล่นแล้วเด้ เพิ่นสิ ใกล้สิสุกแล้วได้นี่ เพราะว่าปีสุดแล้วแม่หมอนบ่ได้ตัดปีออกหมากก็เลยบ่ตึงหั้นนะ ธรรมดามันกล้วยนั่น สุดปีแล้วเราต้องตัดปีออก อันนี้แม่หมอนปะหมักปีขึ้นจนเป็นตั้งละ เดือน เป็นตั้งเดือนสองเดือนจะมาตัดปีออก เบาตัวเพิ่นตัดออกให้ คิดว่าตัวเองบ่ได้กินแล้วก็เลยป้าไว้หั่นนะโกมันหั่น เลยบ่ได้ตัด มันก็เลยบ่ตึงบ่หมากบ่ใหญ่มันก็เลยเป็นสำนี นี่แหละสวนหลังบ้านมะฮุงก็ยังได้กินแต่ต้นนี่แหละ เป็นหมากพอได้ตำ กระจกกระแตกพี่น้องเอ้ยกระจกตู้
เศษกระจกได้ไหมพี่น้อง
กระแตก เสร็จสีดน้ำยาใส่ก็เสร็จ บ่มีจังซื้อพิมพ์เสร็จ นี่
หนังสือพิมพ์เสร็จนี่
มันแตกนะเห็นเด็กกระจกตัวนี้แตกไหม แตกหมดสองบานนะ ซื้อแต่โดนตู้อันนี้ฮะหลายปีแล้ว
แต่เอาให้เกิดผมก็จะ
สิบกว่าปีละซื้อตู้ตัวนี้นะ หลายปีละ มันแตกแต่เกี่ยวอยู่ทั้งเฮือนก็ลงมาตารางนี่แหละมาเก็บหันเก็บหนีของเศษของหยังเขาไว้อยู่หัน
อันนี้ประแมนแล้ว เป็นตู้ยังมือ
เสร็จตู้ถ้วย อืมเอาผ้าเสร็จซะก่อนแล้วจังสีดน้ำยาใส่ ตู้ถ้วยเนี่ยก็ซื้อหลายปีแล้วล่ะ
เจอจะเบิดแล้ว
สีดน้ำยาใส่ มันก็ใสเสร็จแล้วมันก็ใส ตู้แก้วเสร็จเอาน้ำยามาเสร็จมันก็ใส ทำความสะอาด มื้อนี้เพิ่นพักโรงเรียนเมื่อวานนี้วันพุธไปโรงเรียนตอนแลงมื้อเมื่อวานมาค่ำห้าโมง มาแต่โรงเรียนเมื่อวานนี้ค่ำ มื้อนี้ ตอนแลงบ่ได้ไปเรียนแต่ตอนเช้า
ไปวันพุธ
มีแต่วันพุธไปมืดมื้อ
กับวันศุกร์ รวมกัน
วันพุธกับวันศุกร์ก็
แม่
ไปทั้งเช้าทั้งแลงไปหันกับวัน ละเล็กละน้อย ตู้เย็นตู้เย็นแม่มอนก็บ่มีหยังดอกก็มี น้ำแข็งเนาะเย็นน้ำใส่จอกเฮ็ดน้ำแข็งกินเอง
จริงเนี่ยเป็นคนหาย
คิงเป็นคนหายเขาเฮ็ดน้ำแข็งกิน ตู้เย็นแม่มอนบ่มีหยังนี่แค่นี้แหละทางนี้ก็น้ำดื่มก็มีกับข้าวกับหยังก็ไว้ข้างล่าง ของกินไว้ส่งข้างกลางบ่มีหยังแค่นี้ ตู้เย็นแม่มอน <laughs> อืมเสร็จอนามัยลูกมันสะอาดมันฟูลงมาแต่เทิงอะไรขี้ฝุ่นนะเออเสร็จออก ใส่ของเขาก็ใส่ให้มันเป็นเนาะต้องทำความสะอาดมันก็สิไหม้ตลอดสิบ่เปื้อน ต้องให้สะอาดลายหน่อยหนึ่งก็คือเสร็จโหลดลายหน่อยหนึ่งก็เสร็จทางในเขาก็เสร็จทางนอกเขาก็เสร็จ ต้องให้มันสะอาดเนาะตู้เย็นให้เปื้อนบ่ได้ มันเขามีอย่างถ้ามันให้มันเปื้อนนะเอาให้มันสะอาดประจำล้างซ้ำล้างถ้วยเด้อพี่น้องบัดนี้ออกมาอนามัยข้างนอกยามมื้อแลงมากกะสิเฮ็ดแนวนี้แหละเวียกของคิงมาแต่โรงเรียนกะคือนึ่งข้าวล้างถ้วยหายน้ำเข้าตู้เวียกเพิ่นกวาดบ้าน คือเวียกนางคิงเพิ่นเนาะแม่น่ะมีแต่ทำกับข้าวถ่ายคลิปกินหมดเท่านั้นเวียกแม่เวียกบ้านน่ะแม่นเวียกของคิงหมดนี่แหละมีร้านกะดีกว่าบ่มีเนาะพอได้หมู่เว้าหมู่คุยซอยเวียกซอยหยังแหน่จั่งซี้แหละก็พอได้เบาไปนำนี่แหละมื้อเช้าเพิ่นก็ตื่นดึกลุกเช้าล้างถ้วยบ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งจักเทื่อมื้อนี้ก็เลยถ่ายซะเวียกบ้านเนาะเวียกบ้านประจำวันแต่ละมื้อก็ถ่ายว่าคิงเฮ็ดหยังแหน่ซอยแม่อยู่บ้าน ก็คือเฮ็ดแนวนี้แหละเนาะเวียกของเพิ่นก็พอเบาเบาย้อนแม่มอนแอบคิงเฮ็ดตั้งแต่คิงอายุห้าขวบแอบเฮ็ดเวียกไงซ้ำนี่ต้องล้างจอกได้แม่มอนก็สิพาล้างจอกล้างจอกแบบนี้เด้อแบบนี้เด้อทำอิฐแม่มอนสิสอนล้างจอกก่อนแล้วก็สอนหายน้ำเข้าตู้ก่อนแม่มอนสอนสอนหลานนะต่อมาจึงมาสอนกวาดบ้าน ดังไพ่หนึ่งเข่าแม่มอนสิสอนใหญ่ๆสำได้สำหนึ่งกับแม่มอนก็สาเหตุตามลำดับเนาะใหญ่สำนี้เฮ็ดสำนี้ใหญ่สำนี้เฮ็ดสำนี้ก็สอนให้ล้างถ้วยล้างจานเวลาแม่เฮ็ดให้มายืนเบิ่งเวลาแม่เฮ็ดไปใดแม่ล้างแบบใดสิให้หลานมายืนเบิ่ง จังสิได้ฮู้เนาะเพราะซั่นก็บ่ฮู้เฮ็ด คือเพิ่นเว้าแล้วแพงลูกบ่แม่นสิแพงอยู่ในกรอบบ่ใช้หยังนั่นบ่ได้สิบ่เป็นหยัง เฮาต้องให้ฮู้เพราะว่าเฮาทุกข์ เฮาบ่ได้ร่ำบ่ได้รวยเนาะเฮาเลี้ยงหลานบ่ได้เลี้ยงแบบคุณหนูเด้อแม่หมอเลี้ยงหลานบ่ได้เลี้ยงแบบคุณหนู เลี้ยงแบบจังซี่แหละ สอนให้ฮู้จักเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน <laughs>
แต่คือคุณหนูซื่อๆ
เออ แต่เบิ่งคิงเออคือคุณหนูแต่งตัวสุภาพเรียบร้อย อืม แต่ว่าคิงเฮ็ดเวียกเฮือนเด้อ บ่ได้คือว่าพี่น้องเบิ่งว่าเออแบบคุณหนู สิบ่เฮ็ดหยังจักอย่างมันบ่แม่นนั่นน่ะนะ เห็นภายนอกแต่งตัวสุภาพเรียบร้อย ก็คือแต่งตัวสุภาพเรียบร้อยก็คือแม่หมอนเป็นผู้สอนคือกัน ซักผ้าแบบใดแม่หมอนก็สิสอนซักผ้าแบบใดถูผ้าแบบใดให้เป็นหมดเดี๋ยวนี้คิงเป็นซักผ้า เสื้อผ้าแม่เต็มตะกร้าคิงสิได้ซักให้แม่เด้อ บ่แม่นคิงบ่ได้ซักให้แม่เด้ เพิ่นเป็นคนซักให้แม่ แห้ง แม่กู้เอง เป็นแนวนั้น จะให้ฮู้หลายอย่าง เฮาฮู้จักเฮ็ดเวียกบ้านการเฮือนบ่ว่าหญิงบ่ว่าชายเฮ็ดได้เบิดบ่แม่นว่าโอ้หลานผู้ชายเฮ็ดบ่ได้ละคิงนั่นเป็นทั้งหญิงแล้วก็เป็นทั้งชายเนาะ แต่ว่าเวียกผู้ชายนี่เพิ่นอาจจะคือบ่สู้ปานใดดอก ก็เป็นคนอ่อนแอก็เพิ่นเฮ็ดได้เวียกบ้านนี่ละ ก็ดีเนาะเฮ็ดได้ส่ำนี้อืม เอาก่อนแม่มอนสิจบคลิป แม่มอนสิขอฝากเสียงเพลง จักสองเสียงเพลงเด้อ ให้พี่ให้น้องให้ เอฟ ซี หมดทุกคนเนาะฟังไปนำกันเด้อ จดหมายเป็นหมันเนาะเป็นเพลงคู่ เพลงแต่โดนแม่มอนสิร้องให้ฟังเด้อ ลืมลืมพี่หรือยังเลี้ยวน้อง จดหมายที่เคยใส่ซอง ส่งให้น้องเดือนแล้วผ่านมา ทำไมไม่ตอบ ไม่สอบขอจงตอบมา จะได้ไม่เสียเวลาคอยตั้งตานับวันนับคืน หรือน้องมีแฟนใหม่เคียงสอง ปล่อยให้พี่เฝ้ารอ เฝ้ารอวันมันขวัญยืน ยิ่งได้มองคำพี่นั้นสุดแสนกล้ำกลืน ไม่นึกว่าแม่ขวัญยืนจะกลายเป็นอื่นเสียแล้วละเด้อ พวกเราเอ่ยที่เราเคยรักกัน น้องสั่งมาแพ้ฝัน จากสันไปแล้วหรือเอ่ย อย่าลืมเสียเล่า พี่เฝ้าแต่คิดถึงเธอ อย่าให้รักละเมอ เพราะเธอเป็นคนเปลี่ยนแปลง จำคืนนั้นได้ไหมน้อง วันเพ็ญเมื่อเดือนสิบสองพี่และน้องร่วมลอยกระทง ตั้งอธิษฐานจะรักกันให้มั่นคง เพิ่งรู้ว่าใจอนง สมยงไม่แน่แล้วน้อง ยัง ไม่ลืมไม่ลืมขวัญใจ จดหมายที่พี่ส่งไป แม่จับได้ไม่ได้ตอบมา เข้าใจนะพี่ น้องนี่ก็กุ้มอุลา หลายปีที่รักกันมา ใหญ่ตั้งตาว่าได้ว่าเอา อกเราเอ่ยอยู่ที่เคยรักกัน แล้วมาหาว่าสัน พูดแดกดันเหมือนคนขี้เมา น้องรักพี่แน่ แน่แท้เหมือนดังเงา มิเคยจะคิดใจเบา รักเราแน่นอนแน่นอน จำคืนนั้นได้ดีเสมอ วันลอยกระทงกับเธอพี่เสนอคำรักพำมน ตั้งอธิษฐานจะรักกันส่วนนิรันดร จะมีค่ายทายทอน แน่นอนไปจนวันตาย จบเนาะพี่น้องม่วนบ่ <laughs> อ้าวคลิปนี้ก็แม่หมอนขอลาไปก่อนเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ให้ส่องน้องน้ำขิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ บาย